ฟรีที่อยู่ในช่องช่องตู้เย็นปะ
ไม่
ใช่ใช่
เป็นในรังเป็นในรัง
ฟิตที่เป็นที่มันอยู่ในน้ำอะ
นั่น
แล้วมันฟิต
อ๋อ
ฟิต
ไม่
ฟิกที่เป็นนายกปะ
ฟิตฟิตที่มันอันติเรียกฉลามออกมา
นั่นฟิต
ฟิตที่ออกกำลังกายปะ
เออ อันนั้นมันฟิต
นั่นฟิตเนส
แต่ว่ามันเป็น damage ตายตัว
มันก็ฟิตหมด
ก็ฟิต แค่
ไม่มีใครเล่นมุก
ออกเสียงไม่เหมือนกันนะ
จบละ
ก็คือฟิตไง
ก็ฟิตไง เออฟิตก็คือฟิตอะ
ฟิตที่อยู่บนตึกอะ
ก็คือ
ฟิตที่อยู่บนตึกอะ
นั่นมันดิ๊ก
อะไร อุ้ยลมลมบ้านใครวะอะไร
พายุกูเองอะ
ไอ้เหี้ยมั่วทั้งทีมยกเว้นกูไอ้สัตว์
กูเรียกพายุได้
เดเต้นไม่โคตรเหรอ
เฮอริเคนโต
โอ้หนู
เต้นกูถามจริงนะ เต้น
อะไร
ถามอย่างหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เคยโดนข่มขืนนะกูถาม
ไปให้เมียมึงข่มขืน มึงต้องยิงเหรอนี่กูดูฝุ่นโอ้อยู่
ผมก็มี
ดูจักรวาล
ผมก็มีนี่แต่มีสี่ดวง
ดูจักรวาล
<laughs> มีสี่ดวง
พี่สิด้วย
ใช่ใช่
โอเค
พี่ไม่เคย พี่ไม่เคยไม่รัดเอดีด้วย
เหรอ
ใช่
มอนมอนจำไว้นะมอนคำพูดเดี๋ยวจำไว้นะ
ใช่ใช่ไม่เคยรัดเอดีแต่มันทุกอย่างที่เอดีต้องการด้วย
เฮ้ยมึงฟังดีๆดิกูไม่เคยไม่รัดเอดี
เอ้า
เรียบร้อยกูบอกแล้วปากกูโดนเวทเป็นไง
นี่ไง ไม่รักไม่ดีเหรอไม่รักไม่ดีเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่คือกูตีวับฟ้าเสร็จ ไอ้เหี้ยมันได้ทั้งวับฟ้าวับเตียงเลย
ไม่รักเหรอ
เวทแวร์นะ
ชอบ skill ชอบ skill จริงๆ
โอ้ไอ้สัตว์
อัก เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เฮียโต
ไม่หวังงั้นเหรอ
รู้จักไอ้เฮียโตปะ
คุย ตรงนะ
โอ้โหแม่งสงครามอ่ะโคตรเดือด กูตาย
โทษที
มันอีกไง โอ้สงครามทัพ
มันได้รู้จักไอ้เฮียโตปะ
สงครามทัพรักนรก
ทำไมมึงเข้ามาลึกจังวะ
มันเปรี้ยวอย่างวะเลยเต้น
เที่ยวดิ
แบบน้ำบ้างนะ แบบน้ำบ้างนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปาก
แสบดากเลยแหละ
กินตัวมึงอะ
เออ ได้เหรอวะ
เอาดิเอาดิเอากูดิ
เอาไปมาป่าส้นตีนเลย
อย่าเอาไปป่าเด็ดขาดเตือนนะ อย่าเอาไปป่าเด็ดขาด
กูจะอัดคลิปไว้เลยกูบอกเลย
มันอยากให้มันกลับบ้าน
เหี้ยอยากให้กูวิ่งเร็วมากเพื่อน
สวยเติ้ล
มันโง่จริงๆอุ้ย
ไม่ทำ
เฮ้ยทำไมคีมันวิ่งตามมา
สวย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 
โอ้ยกระตุก
ประเด็นสแตทเท่าไหร่ประเด็น
ตุกอะ
เออเออลิตเติ้ล
น้อยอะตอนเนี้ย
ครับผม
ลิตเติ้ล ทำไมสกินลิตเติ้ลพูดเหมือนสกินธรรมดา
ว่าไง ไม่รู้เหมือนกันแต่กูตายแล้ว
น้อยจนเศร้าอะตอนเนี้ยแต่
อันที่สี่ไม่ออก
ฮะปั๊บอีด ไม่ใช่หรอไม่ได้ไปล่าง
ถ้าไปจริงอะ น่ากลัวอยู่นะ
โอ้ยปั๊บมามาปา
นี่ไง
รอดักเลย
นั่นไงมึงดูใน
แม่งไอ้
ถอยเลยถอยเลย
ป่าเราดิ
เหี้ย
ถอยเลย
มึงดูในป่าเราดิ
ไม่ได้อ่ะ โอ้
ถอยเลย
ติดมั่นลม
ทำ
ทุเรศอ่ะ
โอ้ย
เอากูดิ
โอ้ย
ทุเรศ
เลยอ่ะ
ไม่แตกได้ไงวะโหแฟดอีก เสียแฟด
หมูไปตายแน่นอนก็ข้าวยาอกมาแล้วไม่ น่ารอดชีวิตกับ
โทษโทษโทษ
จะโอ้ไม่ทุเรศมากเลย
อุ้ย
ไม่เกิด
ป่าฟาร์มป้อมไม่พอใจอย่างมาก เสียฮิว
ทำไมเราช่าง no damage กันเช่นนี้
เราเราเป็นตัวเลทเกมไปเพื่อน
แน่นอน
มึงดูซีเอสกูดิ
เราคือฝีมือเว้ย
รักโนมานาละ
มอนมันจะตายแล้วอะ
อ๋อขอขอขอ
ยังไงยังไง
อืม
จับ
โอ้โหมันยกโดนตลอดเลยว่ะ
ฐานะตัวเอง
โอ้ย damage ไม่มี
เห็นน่ะ
ไม่โดน
ตอนหน้ากูเข้าแล้วเดี๋ยวกู
สวย
กดไปคาบ้านเลยอ่ะ
รีมารีมา
เฮ้ย
จัดการให้กันให้
มาไม่ไม่ได้อยู่ในการคาด
ไปเลยไปไปเลย กันให้เฉย
โอ้ยเนี่ย
เฮ้ย
ดีดิ
เหลือ
It's high noon.
เป็นน่าเกลียดสุดๆไปเลยยาสุโอะมันอ่ะ
สวย
skill สองมี damage ด้วยเหรอวะ โอ้ให้ก็ไม่รู้ ตาออกมา
เลชินล่าสุดอยู่ไหนบอกกูได้ป่ะ
โอ้ย
เรียบร้อย
แฟด
อุ้ยแฟดเลยจ้า
โอเค
อืมไม่โดน
แฟดเลยจ้า
รีบไปหน่อย
โผล่มา
สโลได้ กูรออยู่นะ
ชัวร์ชนะชัวร์
เออ
ใครชนะ
กูกู
สวยสวยสวยมาช่วยกูตีลิฟต์มา บ้านแม่ง
ตายสี่แล้ว ยอด
หอหอนะหอนะ
เออเดี๋ยวได้คิวก็ยังดี
เออเออเลซินเออเลซินเออเห็นเลซินป่ะ
ไหน
นั่นไงเห็นไหมเห็นไหมมันมันเตะไปแล้วนะ
มาดิ
เขาเรียก Sonic Wave my friend
กลัวปะ เคยกลัวปะล่ะ
อุ้ย อุ้ย
ไป
ต้องยอมเสียใครสักคนว่ะ
ตะโกนนะ
มันต้องเป็นกูว่ะ
เอ้าเอ้ยกูลืมเก็บลิฟต์กูลืมเก็บลิฟต์
เอา
It's high noon.
แดกลิฟต์แล้วไอ้เหี้ย
แม่งกันอะ หรือเปล่า
หิว
โอเค อีกที่สี่ยังมีอยู่
ก็ถือว่าคุ้ม
ไม่กลับใช่ไหม
มีกา
ยาโซโอขึ้นยาโซโอขึ้นยาโซโอขึ้น
แรงมาก
ม่อนกูไม่มีมานาถอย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 
บังนะครับยืนบังแบบสามสามสามร้อยเปอร์เซ็นต์ อุ้ย
ย้ายคนโอ้ยป้อมจะแตก มานากูไม่มี
เอ้า
เวลอะไรแล้วนะมอน
เวลแปด
มอน
เป็นไปไม่ได้
เจ้ายังโดนกีตีตาย
เป็นลมเหรอมอน
อ๋อเรื่องมันน้อยเมื่อกี้
มอนเป็นลมเหรอมอน
เป็นลมจนจน
มัน มันง่วง
แดดแดดในแดดในแชมเปี้ยนนี่มันแรงไปว่ะ
มันมันง่วง
ทำไมมันแรงไปหรือมึงเลือดน้อยไปเฮียเอาดีๆ
เหี้ย มันแรงไปโดดระดับกูแล้วแค่นี้โดน
กูเห็นมึงเลือดแบบ อยู่ช่วงข้อนิ้วไหวเฮีย
ไอ้เหี้ยจะเรียกว่าห้าวตีนก็ไม่เว้ยไอ้เหี้ย
โอลงโอลงโอลง
เหี้ยวอร์ดกูนรก
เนี่ยมึงต้องมาแก๊งมอร์ไคเซอร์หน่อยเออกูจะ
อะมึงไอ้เหี้ยเป็นโอดตีนมากเลยเหลือคลิปไก่ให้เดียว เอา
It's high noon.
แฟดเลยนั่นน่ะ
มันจะพ้นเหรอ
เอาดิเอาเปล่า
เลยต้น
มอร์ไคเซอร์
พยายาม ให้มัน
เมื่อกี้ ร้านเตะ กลับมากับดักนะ
ตีคอนโทรลก่อน
เอ้ยเย็นโตเฮ้ย
เฮ้ย
ตัวครับตัวตรงไม่คุยเยอะไอ้นี่
เฮ้ย เฮ้ย นี่ประกรณ์งง
มึงศรัทธาในเพื่อนดิเพื่อนเลยนี่เพื่อน
มันเริ่มมาเว้ยมันเริ่มมามันโดนมา
เฮ้ยยาโซโอะมันหลอกเขาเปล่าวะ
เออ ดรมุนโดนะเว้ย เตอร์
ให้เดี่ยวกันมุนโดแม่งโนหนึ่งเลย
เกาหัวเลยไปแก
เดี๋ยวมอร์ไคเซอร์ที่เฮีย
ยังโหด
เฮ้ยจริงๆนะ
เฮ้ยได้
เกาหัวเลยนะ
เราสแต็กกูมาแล้ว
ตาย
มอนดีไคเซอร์หายไปไหน
มันกลับบ้าน
สวย
อ่า
น่าจะรอแดกกูอะ
จ้า
กลางอยู่ ห้านะ
อืม
มันคิดว่าเอากูไหวไง
ไม่ได้ห้าวหรอกมันสู้ได้
อะลูเบียน
ไม่ได้เปลี่ยน
ตุ่ม
เพราะว่ามันเห็น
เพราะเป็น
เออมันเห็น
อยากได้
อินเดียบอยแฟชั่น
ฉันอยากได้เธอจังเลย
อยากได้รถถังคันเมื่อกี้เอิร์ธ
ขอโทษ
อยาก
โทษโทษ
ไปตัดปั๊บ
เอ้ยเอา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 
เอาไอ้เชี่ยนี่ก็ดิเนี่ยเอาเอดีนี่ก็ดิ
It's high noon.
โอะมันมา
ไม่เฮีย จับทางมันได้ก็เล่นง่ายแล้วไอ้เฮีย
โอ้โห
มาฮะมาฮะมาฮะ
ไหนอะเอาอกก่อนอะ
ได้หมดอะ
โอะกูไม่ได้บอกว่าเอาโอะก่อนกูบอกว่าโอะมันมา
โอ้ เออกูจะเอาเอดีไง
ปุ๊บติ๊กทำแค่ไหนติ๊กทำไมเนี่ย
ถอยเลยถอย
โอ้ กูก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ สำหรับกูก็ไม่ไหวเหมือนกันที่เหี้ยไม่แรงอ่ะ เข้าใจไหมว่าโอ้เกิดอะกูทำอะไรไม่ได้เว้ย damage
กูโดนหมอนกดได้ไงวะเนี่ย
วะ ไหว
ตายปีไปสองตัวแล้ว
โอเค
กูทำได้แค่นี้แหละถ้าถ้ากูจะเอาโอ้ก็ตายเหมือนกันแหละ
ไปลองไปลองไปลองไป
ด้วย
กูนะแม่งคู่หูไอ้เหี้ย เอ้ากูลืมดู อ่า
พออยู่เลยแก
ลืม
กูบอกมันแล้ว
ลืมเห็นไอเวนเอ้ย
งั้นอ้อมเลย โทษที
อะไร
ก็รู้สึกว่ามันแม่งเล่นดีเนอะแต่ตัวมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่เว้ย
เนี่ยมันเป็นกับไม่น่าเชื่อถือ กูเล่น
ตัวมันไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่ไง
ใจดิเหี้ยเลือดเอาเยอะแยะขนาดนี้
ดูเด็ก stat
ไม่ได้
stat ยังไม่ถึงร้อยอ่ะยี่สิบนาทีแล้ว
อยู่ๆ damage มันก็มาจากไหนก็ไม่รู้ว่าฝั่ง คำนวณพลาด
โหลดนะ มันเป็นเสียงแบบสิเหมือนซิงคลาสสิกเลย
เดี๋ยวพ่อไปหารักเองมากำลังไป
แม่งแฟดเร็วมันล้มมันล้มใจเย็น
เจ้า มันลงไม่เหี้ยมันลงอัดหน้าตอนกูสกิลดักคิวด้วย
เออดี
ขนาดนี้น้องมัน
ยังไง
โดดมาดิมึงโดดมาดิ
ไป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 พุดิพุดิ
แอค
ชะโกเลยชะโก
บังอาจ
หน้าแหกดิ
It's high noon.
อย่าปัญญาอ่อนบอกเลย
เย็ดแม่
สองวิมีอันติสองวิมีอันติ
สติถึงว่าเออตรงนั้นอ่ะถึงว่าจากป้อมสองไปป้อมแรกมันอ่ะ
ไม่ละ
ไกลบ้านกูยัดแม่
ไม่รู้สิ
เอาไม่ให้วาร์ป
อ้าวเมื่อกี้มึงยิงกันถึงไหม
ใครพวกมึงอะไรใครให้
ไม่ถึง
ใคร
ไม่ถึงมันสุดไปเลยพอดี
อันติมึงอ่ะของของจริงอ่ะ
ไม่ถึง ไม่ถึง
โหแม่งมาลงตอนกูตะกี้รอดเลยปะเนี่ย โอ้ยใครเลยทำไมเอ้ยสวยปะ
อย่า damage เหลือจึ้งหนึ่ง
กระตึงหนึ่งของจริงเลยนั่นน่ะ อีมา
โอ้โหเจ็บจัด
เออดีจริงๆคลิปกูเอาทุกเม็ด
เนี่ยรับ
โดนโดนคู่เลย ตายก่อนไม่ได้ฉีด
เอ้ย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 เหมือนเจอใครมา
เหี้ย เหลือทำไมนิดหนึ่งเมื่อกี้ไอ้สัส
อ๋อ
มานาหมดแล้วเพื่อน
เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ยดี มานี่นี่นี่มาบูมา
ทันเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้รักสกิล
คลิปใหญ่นะ
ใส่กูไม่เจ็บสักนิดเลยเว้ย
เธอทีมว่าไม่ได้เห็นเฮ้ย
ขอคลิปใหญ่ขอคลิปใหญ่
อะไรวะ
เฮ้ยนาทัดได้ปะ ไม่รู้เกลียดเกลียดขำวะ
ๆกระจอก ฟังนะกระจอก
เกลียดค่าขำวะ
เดี๋ยวเจอ
ระวังเลซินเตะนะ
ยาสุโอะ
ถ้าไม่ติดว่าไม่อยาก toxic นะถ้าเป็นกูเมื่อก่อนทีมว่าปัญญาอ่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรโอ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรโอ
ตาตาตาเห็นแล้วปะ
อะไร อะไรอะไรอะไร
โอ้เปิดวินวอลทำไมโอ
อะไรมึงเนี่ยเฮ้ยมึงเตะกูไกลไปแล้วเฮ้ย
It's high noon.
ไม่เจ็บด็อกเตอร์มึงโดดใส่ เฮียด็อก น่า เฮ้ยไม่เจ็บไม่เจ็บคันค้านนี่
ล็อกตีน
อืมเติ้ลกำหมัดแล้ววะลิเติ้ล
แน่จริงอย่าเข้าบ้านดิวะป้ามึงตีกูแรง
เจอกูรัก
ทำทำได้สัตว์งี้ กำหมัดกำหมัด
อุ้ยโคตรแรงแฟดเลยอะ
กำหมัด
แฟดเลยเหี้ย
กำหมัด
โอกลับบ้านไปแล้วนะ
เฮ้ยเอายาโอะยาโอะเอาเมื่อกี้ไม่เข้าอ่ะมันจะมาหลังยาโอเลย
เข้า เข้า
เข้าใครเลยเชี่ยเข้าไปก็ตายห่าเลย
โอ้จบแล้ว
เมื่อกี้กำหมัดนะ
อะไรอ่ะ
เขาบอกแล้วเขามีตา
อะไรของมึงเนี่ยอะไรของ
เขามีตาที่สามเขาบอก
อะไรของมันวะเนี่ย
กูโกรธแล้วกูบอกเลยอย่าให้กูโกรธเฮ้ยตามไม่ทันม่อน
ไม่เจ็บไม่เจ็บกูยืนได้เป็นปีเนาะกูยืนได้เป็นปี โอ้
โอ้ยติดคลิป
โคตรแรงอะ
ตายอยู่ดีวะ
ถ้ากูซื้ออะไรมาเนี่ยกูจะออก
สะดุ้ง
เฮ้ยกูจะออกของซ้ำเหรอเฮ้ย
สะดุ้งหวดเลย
เมื่อกี้มอนมอนมีฮีลิ่งแฟกเตอร์วะ
ใจเย็นนะ ไม่โคตรผิดยินยอม
ตายเลย
เพ่งน่า
ไม่อะไร
ตรงนั้นแหละ
เกลียดเพ่งหายตัวเฉยเลย
มันโดนมันโดนไอ้นั่นกูไอ้สัตว์โดนขวานกูไอ้เหี้ยมันเลยสโลว์
เพ่งน่าเกลียดสุดๆไปเลย
เหี้ยน่าเกลียดสุดๆไปเลยโอ้
ไอ้จะ กลับบ้านนี่ครับก่อน
ม่านลมมึงนี่น่าเกลียดสุดๆไปเลย
เพราะมันปล่อยมันลมใส่กูมึงรู้ป่ะ
เฮ้ยหลบได้เว้ย ถ้าใครทำเองอ่ะ สุดจอก
อืม
ไม่โดนไง
ได้แค่ต้นเกมเท่านั้นแหละเพื่อน
เอิร์ธเอิร์ธ
โดนเตะ
โอ้โหกูไร้
จอก
damage สุดๆไปเลยเว้ยเอิร์ธ
ถอยก่อนแม่สาวน้อยเรียบร้อยแม่
ซึ่ง บราซิล โอ้โห
ไม่มีของไง
อามาดามานี่มานี่ใครเล่นรักอ่ะเดี๋ยวมานี่ดิ
ควาย
แปลกกูลืมอะไรอ๋อลืมกดเกาะ
อุ้ยมันลม <laughs> มึงใช้คุ้มมากเลยเฮีย
มันมาลมเฉย
หลบหลบ
เติ้ลทำไมมันยิง
มีคนโดนเตะ
ผมไม่จ่าย
คือโอ้เข้าเลยวะ
นี่ไง อ้าวยืนนิ่ง
ผมไม่จ่ายแล้วกัน
It's high noon.
สามนัด ก่อน
สอง สาม โอ้
มาลงไปเหี้ย
มันลง
ไอ้เจ้าลีซินกูอติมันไม่เข้าเลยมันออกแค่สองชิ้นเนี่ยไอ้เหี้ยอะไรวะ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
damage กูห้าห้าแล้วเนี่ย damage กูขำ
ไปค่ะเอามาปาไหมเนี่ยเออ
นี่ไง
หาย
กูอ่ะกูกลัวป้อมมึงอ่ะ เออกูกลัวก็ได้
โหเบาชิบหายเลยว่ะเพื่อนรัก
แปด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 
เนี่ยแคทเธอรีนยิงกูไม่เข้าเลยไอ้เหี้ยป้อมมันยิงกู
อ่าตาย
โคตรแม่น
สโลสโลสโล
กูแม่งสามร้อยไอคิวไอ้เหี้ยทำไมม่านลมอย่างนี้วะกูไม่เข้าใจ
มีบอล คิดว่า
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครทำไมเอดีมันแรง
It's high noon.
ไอ้ดีไม่แรงเลยด้วยยิงกูไม่เข้าเลย
ไม่แรงอ้อมดูกูดิ
เออไม่เข้าเลยยิงกูเนี่ย นิดเลยเหี้ย damage
เฮ้ยเฮ้ยไฟไหน
โดนนะ
โดน
โอ้โหเฮียแม่งคู่หูนรกอิงว่ะไอ้สัตว์
ว่าไงเค
เออเนี่ยมึงแย่งตำแหน่ง
เคมพูดดังๆดิทำไมไม่ได้ยินเลยวะ
โคตรแรงอ่ะ
เคทำไมนายไม่พูดเลย
อือหือ
นายไปทำรหัสคนอื่นโดนแบนนะนาย
ขอโทษ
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 ไอปกรณ์
ว่า
เอาอีกแล้ว
มึงเคยรี มึงเคยรีตัวละครใช่ปะ
เอาอีกแล้วเว้ย
ฮะ
รอกูด้วยอย่าเพิ่งรีบจบบ้านรอกูก่อน
มันจะมาขอรหัสไอ้ตาเว้ย
ไม่ไม่ไม่เคยรีตัวละครใช่ไหม จี ที เอ อะ
ไม่เคยนะเฮ้ยเคยทำไมมีอะไรอะทำไมวะ
เปล่ากูเลยจะถามว่าถ้ารีเนี่ยของพวกบ้านมันหาย
จบบ้านรอกูก่อน
ถ้ามันรีแล้วก็ตาหาย
ก็มันก็หายกันหมด
ไม่วะ
ก็
ไม่ได้ตีนะพูดดีๆนะ
มัน
มาบอก